รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เงินกอชมันดีตรงที่ว่าเรามีมากเราให้มากเรามีน้อยเราให้น้อยและเราไม่จำเป็นต้องว่าเราต้องให้ทุกเดือนเรามีตอนไหนเราสะดวกตอนไหนเราก็ไปจ่ายตอนนั้น
อย่างน้อยๆรัฐเขาก็ยังช่วยเรากองทุนกอชนี่ถือว่าเป็นความหวัง
ออมต่อไป ออมจนกว่านู้นแหละ ถ้ามีตังก็ออมต่อ เขาให้ออมต่อก็ออมต่อ ออมกับกอชต่อไป
มันทำโครงการออมตังกอชค่ะ
เกาะเล็กๆในจังหวัดภูเก็ต กับการเดินทางเพียงไม่กี่นาที นั่งเรือรับจ้างชาวประมงพาขึ้นเกาะ นั่งสามล้อพ่วงมุ่งหน้าสู่ชุมชน นั่งดูวิถีชีวิตชาวบ้านในศาลาริมทะเล ที่นี่คือเกาะมะพร้าว จังหวัดภูเก็ต สวัสดีค่ะ รายการวันนี้นะคะ มุกเดินทางมุ่งหน้าสู่เกาะมะพร้าว เกาะเล็กๆที่มีความสวยงาม อยู่ห่างจากตัวเมืองภูเก็ตประมาณ สาม กิโลเมตร การเดินทางไปเกาะมะพร้าวก็ง่ายมากค่ะ วันนี้มุกเลือกที่จะเดินทางมาขึ้นเรือที่ท่าเรือแหลมหิน ที่นี่จะมีเรือไว้คอยบริการรับส่งนักท่องเที่ยว และชาวบ้านที่ต้องการเดินทางไปกลับเกาะมะพร้าว และตัวเมืองภูเก็ต ค่าโดยสารเรือก็ไม่แพงค่ะ คนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น นั่งชมวิวทะเลสวยๆเพลินๆ แค่อึดใจเดียว ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ก็เดินทางมาถึงท่าเรือเกาะมะพร้าวแล้วค่ะ การเดินทางมาเขตชุมชนเกาะมะพร้าว ถ้าไม่มีรถส่วนตัวจอดทิ้งไว้บนเกาะ ก็ต้องอาศัยสามล้อพ่วงนี่แหละค่ะ คอยรับส่งไปยังจุดหมายบนเกาะ และไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆบนเกาะมะพร้าว ค่าบริการรถรับจ้างสามล้อพ่วงที่มุกเหมามาตลอดการเดินทางบนเกาะ คันหนึ่งก็ประมาณ ห้าร้อย บาทค่ะ ก้าวแรกเมื่อเดินทางมาถึงเกาะมะพร้าว ก็สัมผัสได้ถึงอากาศที่บริสุทธิ์ วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายของชาวบ้านที่มีเสน่ห์ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มที่จริงใจ ศาลาชุมชนที่ยื่นออกไปในทะเล รับลมเย็นๆ เด็กๆเล่นน้ำกันทั้งวัน ส่งเสียงหัวเราะกันอย่างมีความสุข ผู้ชายออกทะเลหาปูหาปลา ผู้หญิงนั่งซ่อมแห ซ่อมอวน บางก็ซ่อมเรือ ทำความสะอาดเครื่องมือประมงพอตกเย็นไปจนค่ำ น้ำทะเลก็ลดแล้วค่ะ ก็จะได้เห็นชาวบ้านเดินเท้าลงทะเลไปหากุ้ง ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเสน่ห์ของชาวบ้านบนเกาะมะพร้าว ที่ใครมาเจอก็ต้องตกหลุมรักอย่างแน่นอนค่ะ เกาะมะพร้าวอยู่ในตำบลเกาะแก้ว อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต เป็นเกาะที่มีพื้นที่ราวๆ สองพันหกร้อยยี่สิบ ไร่ ส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณของสวนมะพร้าว และมีแต่ธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่ เลยคือที่มาของชื่อเกาะมะพร้าว ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เป็นชาวมุสลิม ที่มีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม กลมกลืนกับธรรมชาติได้อย่างลงตัวเลยค่ะ อาชีพหลักๆของชาวบ้านที่นี่ คือการทำประมง และการเกษตร ซึ่งทำยาวนานมากว่าหลายรุ่นแล้ว เช่นเดียวกับครอบครัวของยายมอนและตาแดง สองสามีภรรยาที่รู้จักการออม เพื่อชีวิตที่ดีกว่าวัยเกษียณ
หนึ่งร้อยบาทถ้วน
รายการวันนี้ค่ะ นอกจากมุกจะนำคุณผู้ชมมาท่องเที่ยว ชมความสวยงามของเกาะมะพร้าวแล้ว มุกยังได้ตามติดชีวิตชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง บนเกาะมะพร้าวค่ะ ที่มีความเรียบง่ายในการดำเนินชีวิต พอใจกับชีวิตที่มีต้นทุนไม่เหมือนคนอื่น และเลือกที่จะสร้างความมั่นคงกับครอบครัว ด้วยการวางแผนการออมเงินระยะยาว กับกองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอชค่ะ หลายคนคงสงสัยนะคะว่ากองทุนการออมแห่งชาติ หรือว่ากอชคืออะไร จัดตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร วันนี้มุกมีคำตอบมาให้ทุกคนคลายข้อสงสัยกันค่ะ เพื่อสร้างหลักประกันมั่นคงให้กับกลุ่มอาชีพอิสระที่ไม่มีสวัสดิการของรัฐ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รัฐบาลจึงจัดตั้งกองทุนการออมแห่งชาติ หรือว่ากอชขึ้น เพื่อสนับสนุนการออมพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยในวัยเกษียณ ที่ประกอบอาชีพอิสระให้ได้รับเงินบำนาญ เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐ ลดความเหลื่อมล้ำ ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า คุณออม รัฐช่วยออม คุณได้บำนาญ กติกาการออมกับกอช ต้องมีสัญชาติไทย อายุประมาณ สิบห้าถึงหกสิบ ปี ประกอบอาชีพอิสระ ไม่อยู่ในระบบสวัสดิการ หรือเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกหนึ่ง ปัจจุบันกอช มีสมาชิกทั่วประเทศกว่า สองล้านสี่แสนคน เฉพาะจังหวัดภูเก็ตมีสมาชิกราว หกพัน คน กระจายอยู่ทั้ง สาม อำเภอ แม้แต่เกาะมะพร้าวที่อยู่ห่างจากชายฝั่ง การเดินทางค่อนข้างลำบากค่ะ ที่นั่นไม่มีธนาคาร แต่ชาวบ้านก็ตื่นตัวเข้าร่วมโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพราะหวังว่าเงินก้อนนี้จะเป็นต้นทุนชีวิตสำหรับใช้จ่ายในยามเกษียณค่ะ นี่คือครอบครัวของยายมอนหรือพมรพวงทอง ชาวบ้านบนเกาะมะพร้าว หนึ่งในสมาชิกกอช ยายมอนเป็นคู่ชีวิตของตาแดง หรือนายแดงโพสวัสดิ์ก็มีสมาชิกกอชเช่นเดียวกัน เพราะยายมอนสมัครให้ เพื่อหวังว่าเงินก้อนนี้จะเก็บไว้จ่ายในวัยเกษียณ ที่ร่างกายไม่สามารถทำงานได้แล้ว
ดิฉันชื่อพมรพวงทองค่ะ ดิฉันมาทำอาชีพรับจ้างกรีดยางอยู่ที่เกาะมะพร้าวค่ะ ในครอบครัวก็อยู่กันสี่คนค่ะ มีแฟนแล้วก็หลานอีกสองคน อาศัยอยู่ด้วย อาชีพรับจ้างกรีดยาง ถ้าฝนตกเยอะๆไม่ได้กรีดยางก็แฟนเขาก็ออกหาทางทะเลค่ะ ไปหว่านแหหรือว่าวางอวนงี้ ก็ได้มาบ้าง บางบางวันก็ได้ บางวันก็ไม่ได้ เราได้ตัดยางอยู่ก็ประมาณช่วงเดือนเดือนธันวาไปถึง ถึงกุมภาได้ตัดยางยาวอยู่ก็ สักสองเดือน แล้วก็ มันก็หยุดไงหยุดก็คือบางเดือนนั้นมันก็ไม่ได้เลย มันไม่แน่นอนอ่ะ มันได้มันก็ไม่แน่นอน มันมันได้ก็คือช่วงที่เราหยุดยางแล้วก็คือเงินที่เราออมเอาไว้เราก็ออกมาใช้จ่ายช่วงหยุดยางนั้น คือเราออกยางครั้งหนึ่งนี่ก็ เราจะขายได้เงินมาสักประมาณห้าพันหรือเจ็ดพันอย่างนี้ ก็เรามาเก็บไว้ส่วนหนึ่ง แต่พอฝนตกเราก็ส่วนที่เก็บไว้มาจ่าย
ชีวิตของสองสามีภรรยา เรียบง่าย มัธยัสถ์ รับจ้างกรีดยางบนเกาะมะพร้าวมาหลายปีแล้วค่ะ ทุกๆคืนเมื่อถึงเวลา สองตายายก็จะออกจากบ้านไปกรีดยาง กรีดยางเสร็จแล้วก็จะกลับมาพักผ่อน เมื่อฟ้าเริ่มสว่างหัวรุ่ง ก็จะเริ่มเก็บน้ำยางและนำไปทำแผ่นทันที
ใส่เกียร์ผ้านะวันนี้ ฮะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวรอทำแผ่นได้เลย
ตอนนี้เหรออายุห้าสิบเก้าปีแล้วค่ะก็คิดนะคิดว่าเออเราจะอยู่ยังไงพอแก่ตัวไป เราจะแก่ตัวไปแล้วจะพึ่งพาใครได้ลูกหลานและสวัสดิการอะไรก็เราก็ไม่มี พอดีมีเพื่อนน่ะทางหมู่บ้านเขาแนะนำมาแล้วก็กอชนั่นว่าเออมันก็พอดีไงก็คือว่าป้าว่าป้าไม่มีอะไรเป็นหลักค้ำประกันในชีวิตเลยก็เลยว่าเข้ากองทุนกับเขาลองเข้าไปสมัครดูก็เริ่มฝากตั้งแต่ปีห้าแปด แรกๆแล้วก็ส่งบ้างไม่ส่งบ้างคือไม่เข้าใจอ่ะป้าบางทีป้าก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าเออกอชนี่มันเหมือนกับฝากตังไหมก็เลยเริ่มผ่อนมา ผ่อนมาปีหกสามมันผ่อนมาทั้งปีเลยถึงปีนี้ก็ทยอยเข้าไปแล้วห้าเข้าไปปีนี้เข้าไปห้าร้อยแล้ว ก็ทำให้ลุงแกด้วยเพราะว่า คนเรามันไม่แน่นะ เผื่อบางทีถ้าป้าจากไปก่อน เขาก็ได้มีของเขาบ้าง
ผมนายแดงภูตวัฒน์ อาชีพกรีดยางสวนเท่าแก่เขา แต่ผมก็ช่วยเมียช่วยอะไรทำนี่แหละกรีดยางนี่อะไรได้ว่างๆก็ไปออกทะเล ออกทะเลละกลับมา มาพักผ่อนสักนิด พอช่วงกลางคืนตีสองนี้ผมก็ต้องกรีดยางอีกแฟนผมก็ เอาเอาไปทำให้ไปฝากกองทุนนี่กว่าไว้ได้ภัยแก่ไว้เหลือเงินใช้อะไรนี้ สักหน่อยไว้นั่นนะครับ ผมก็ดีใจครับ เพราะเราตอนแก่ผมเออพอยังมีเงินก้อนสักนิดยังดี เพื่อฝากทีก็แล้วห้าหกร้อยเดือนนะ ก็ยังดีครับ
มีความสุขค่ะ แล้วก็อยู่กับหลานสองคน หลานคนโตผู้หญิง คนเล็กก็ผู้ชายค่ะ เขาก็ช่วยงานบ้านบ้าง ส่งเสริมเขาให้เขาหัดออม ว่าวันหนึ่งนั้น เราถ้าไม่มีจริงๆ เราออมเอาไว้วันละบาทก็ได้ เราหยอดลงในกระปุก
สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ สามร้อย กระปุกนี้ผมออมได้สามร้อยแล้วครับ กระปุกนี้ผมออมไว้ไปซื้อจักรยาน อีกกระปุกหนึ่งผมออมไว้ไปฝากธนาคารครับ กระปุกนี้ผมเอาไว้ฝากธนาคารครับ
นี่คือน้องหนึ่ง เด็กชายธนพลพวงทอง หลานชายป้ามอนและลุงแดง ที่มักจะมาช่วยทั้งสองทำความสะอาดภาชนะรองน้ำยางอยู่เสมอในช่วงปิดเทอม โดยยายมอนเล่าว่าจะปลูกฝังนิสัยการออมให้กับหลานชายคนนี้ด้วย จะได้รู้จักการประหยัดอดออม รู้คุณค่าของเงิน นอกจากครอบครัวของยายมอนและตาแดงแล้ว บนเกาะมะพร้าวก็มีหลายครอบครัวที่เตรียมความพร้อมด้านการเงินก่อนเข้าสู่วัยสูงอายุ นี่คือป้าหยอย ศศิธรบุญนุช ชาวบ้านบนเกาะมะพร้าว สมาชิกกช ที่ขยันขันแข็งอีกคนค่ะ ทุกๆเช้านะคะ ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง ป้าหยอยจะต้องรีบตื่นเดินทางออกมาจากบ้าน เพื่อมาเปิดร้านอาหารเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ด้านหลังของโรงแรมแห่งหนึ่งบนเกาะมะพร้าว เป็นประจำทุกวันค่ะ
สศิธรบุญนุช อายุห้าสิบเจ็ดปี ค้าขายอยู่ที่เกาะมะพร้าวที่ภูเก็ตเนี่ยค่ะ ทำเรื่อยไปอาชีพก็ หาผักหาอะไรก็ขายมะพร้าวอะไรก็ขายไปในสวนนะที่มีอยู่สตออะไรหน่อไม้อะไรแบบนี้ก็ในหัวเขาก็ให้มาขาย อาหารก็อยู่ในที่ของเขา เพราะว่าเมื่อก่อนก็เฝ้าสวนให้เขามันก็เนี่ยมาขายข้าวขาย ขนมขายอะไรแบบนี้ขายน้ำก็พออยู่ได้อยู่ ไม่มีเงินเก็บแล้วก็แต่ว่าไม่มีหนี้สิน หนี้สินก็ไม่มี เงินเก็บก็ไม่มี แต่ว่าก็พออยู่ได้อยู่ ได้ส่งให้ลูกเรียน แต่ละเดือนก็ ชนชนเดือน บางวันก็ได้พันกว่าบาท บางวันก็ไม่ถึง หักลบก็ กำไรได้อยู่นะ สองสามร้อยได้อยู่ วันหนึ่ง แล้วก็ได้กินอยู่ในนี้ ไม่ต้องไปซื้อข้างนอกแล้ว
พี่การดา อสมคนเก่งของเกาะมะพร้าว นอกจากเจ้าหน้าที่อสมคอยดูแลห่วงใยสุขภาพของพี่น้องบนเกาะมะพร้าวแล้ว พี่การดายังเป็นผู้นำให้ชาวบ้านได้รู้จักกับกอช และสมัครเป็นสมาชิกของกอชด้วยค่ะ
ชื่อการดาหารพรมมานะคะ เป็นคนพื้นเพเกาะมะพร้าวตั้งแต่กำเนิด กอชเข้ามาช่วงนั้นประมาณปลายปี ห้าแปด ส่วนตัวที่ว่าตัวเองเข้าร่วมเป็นสมาชิกของออชคือเป็นตัวแทนของธนาคารออมสิน ก็อย่างน้อยกอช ก็สามารถช่วยคุณได้ในตอนบั้นปลายของชีวิต อย่างน้อยก็มีเงินก้อน มีเงินเก็บ
ได้ฟังความคิดเห็นความรู้ของชาวบ้านที่ฝากเงินกับกอชแล้ว วันนี้มุกก็ได้สัมภาษณ์ผู้จัดการธนาคารออมสิน สาขาเทพกษัตรี จังหวัดภูเก็ต และหัวหน้าราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อมายืนยันเกี่ยวกับความมั่นคงของการออมเงินกับกอช ให้ประชาชนบนเกาะมะพร้าวได้อุ่นใจกันค่ะ
การที่ลูกค้ามาเปิดบัญชีการฝากเงินกอชนะคะ ตอนที่ฝากเนี่ยคุณก็จะได้รับหลักฐานการฝากเราเรียกว่าสลิปนะคะ หลังจากนั้นหนึ่งวันทำการก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยว่าบัญชีของเราในแต่ละแต่ละยอดที่ฝากเป็นเท่าไหร่ผ่านเว็บไซต์ของกอช แล้วก็พอทุกสิ้นสิ้นปีนะคะเขาก็จะมีสรุปยอดของรายงานจากกองทุนแห่งชาติมาให้ที่บ้านนะคะตามจดหมายตามที่อยู่ที่แจ้งไว้นะคะแล้วก็ส่วนนี้สามารถเอาไปหักลดหย่อนภาษีได้ด้วยมั่นใจได้เลยว่าไม่เป็นอะไรที่ว่าที่ว่าไม่มั่นคงอะนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับการที่เราเก็บคล้ายกับบำเหน็จบำนาญพวกกองทุนของข้าราชการอะไรประมาณนั้นแต่อันนี้สำหรับลูกค้าที่ ไม่มีในส่วนของตรงนั้นเป็นสวัสดิการเพิ่มขึ้นมา กอชถ้าเทียบก็เป็นเงินฝากประเภทหนึ่งที่ว่ารัฐบาลสนับสนุนเป็นการลงทุนที่ได้มากกว่าเงินฝากทั่วไปดีกว่าการฝากเงินเผื่อเรียกทั่วไปคนไทยส่วนใหญ่ ใช้ก่อนที่จะออมเอาเงินในอนาคตมาใช้ซึ่งจริงๆแล้วไม่ถูกต้องควรควรที่จะเก็บเงินเอาไว้โดยแบ่งเงินออกเป็นสามส่วนก็คือส่วนหนึ่งคือใช้จ่ายประจำวันส่วนที่หนึ่งก็คือเก็บไว้ในระยะยาวอีกส่วนหนึ่งก็คือใช้เพื่อการดำรงชีพทั่วไปนะคะซึ่งในส่วนนี้แนะนำว่าคุณต้องแบ่งเงินออกมาเพื่อการออมก่อนอันนี้ก็อยากจะฝากเอาไว้ในเรื่องของการมีวินัยในการออมนะคะแบ่งออกมาแค่หนึ่งในสามเท่านั้นเองค่ะ
อย่างน้อยมันก็เป็นเงินก้อนหนึ่งซึ่งสามารถที่จะการันตีได้ว่าคุณมีหลักประกันในอนาคตค่ะ เชิญชวนให้คุณเนี่ยมาเข้าร่วมเป็นสมาชิกของกองทุนการออมแห่งชาตินะคะ หรือกอช คุณส่งเงินเป็นกองทุนพิเศษที่พอคุณส่งเงินปุ๊บ รัฐก็มีเงินสมทบให้คุณด้วย อย่างน้อยเป็นหลักประกันในอนาคตนะคะว่าคุณจะมีเงินใช้นะคะ รัฐยังดูแลคุณอยู่ และคุณภาพคุณชีวิตคุณก็จะดีขึ้น คุณไม่ต้องห่วงตัวเองนะคะ และลูกหลานของคุณเนี่ยก็จะไม่ต้องห่วงคุณด้วยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ทำรายการอะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ มันทำรายการออมตังกอชค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวขอบัตรประชาชนนิดนึงนะครับ
ของ ค่ะมีมีของลุงด้วยนะคะ
ได้ครับ
ของลุงของป้า
ได้ครับ
คนละห้าร้อยค่ะ
คนละห้าร้อยนะครับได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะออมก่อนแก่ อยากจะเตรียมความพร้อมด้านการเงิน วางแผนการเงินไว้ใช้ในอนาคตอย่างกลุ่มชาวบ้านบนเกาะมะพร้าว มุกก็มีข้อมูลการส่งเงินสมทบมาบอกกันด้วยค่ะ ว่าการออมเงินกับกอชนั้นดีอย่างไร ส่งเงินสมทบได้อย่างไรบ้าง กอชกำหนดส่งเงินสมทบสะสมขั้นต่ำ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อปี สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อปีโดยการส่งเงินสมทบแต่ละงวดไม่จำเป็นต้องเท่ากันค่ะ แต่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ บาทต่อครั้ง เช่นถ้าเดือนนี้คุณส่งเงินสมทบ สามร้อย บาท เดือนหน้ามีเงินน้อย อาจจะส่งเงินสมทบเพียง หนึ่งร้อย บาทก็ได้ แต่รวมกันแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อปี โดยทุกครั้งที่คุณส่งเงินสะสม รัฐบาลจะช่วยสมทบตามอัตราที่กำหนดในแต่ละช่วงอายุ ซึ่งสมาชิกมีโอกาสได้รับเงินบำนาญทุกเดือนไปตลอดชีวิต ตั้งแต่ หกร้อย ถึงราว เจ็ดพัน บาทต่อเดือน ตามการสมทบ โดยกอชจะนำเงินสะสมของสมาชิกไปลงทุนในทรัพย์สินต่างๆ เพื่อให้เงินของสมาชิกงอกเงย ซึ่งรัฐบาลจะค้ำประกันผลตอบแทนให้สมาชิก จนถึงอายุ หกสิบ ปี ในอัตราไม่น้อยกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ สิบสอง เดือน เฉลี่ย เจ็ด ธนาคาร การสมัครสมาชิกรวมถึงการส่งเงินก็ง่ายมากเลยค่ะ สามารถติดต่อผ่านเว็บไซต์ แอปพลิเคชัน กอช ธนาคารออมสิน ธกส ธอส ธนาคารกรุงไทย สำนักคลังจังหวัด หรือสถาบันการเงินชุมชนที่เข้าร่วมได้เลยค่ะ นอกจากนี้เพื่อความสะดวกของสมาชิกกอช ยังให้คุณติดตามข่าวสารกอช เช็คเงินสมทบได้แบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชันกอชอีกด้วยค่ะ
เราไม่มีบำเหน็จบำนาญกินเงินก้อนเราก็ไม่มีเงินสะสมเราก็ไม่มี แต่ถ้าเราเข้ามาในกลุ่มกอชแล้วเราเราก็จะได้รู้ว่าเอออย่างน้อยๆเราก็ยังมีอยู่จุดนี้อยู่ให้เราได้พึ่งพาได้แล้วก็เงินที่เราสะสมไป ครึ่งหนึ่งนั้นรัฐก็จะช่วยเราอีกครึ่งหนึ่งกองทุนกอชนี่ถือว่าเป็นความหวัง
กอชก็ที่ฝากไว้นะมันก็เป็นความหวังของเราไว้เผื่อ อนาคตข้างหน้าเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไง มันก็ดีอยู่นะความคิดของป้านะป้าก็ยืนยันนะว่าจะออมกับกอชต่อไปจนกว่านู้นแหละไม่มีตังไปฝาก หกสิบปีแล้วถ้าว่ายัง มีตังไปฝากก็ฝากอยู่ถ้ามีเงินก็เข้ามาฝากกอช เหมือนป้านะเหมือนป้าฝากอยู่ตอนนี้ก็มันชัวร์ รัฐบาลประกันอยู่ได้เงินแน่นอนหกสิบปี ชัวร์
คนเราทุกคนหวังชีวิตที่สุขสบายในวัยชรา เช่นเดียวกับชาวบ้านในชุมชนเล็กๆ บนเกาะภูเก็ตกลุ่มนี้ ก็มีความต้องการมีชีวิตที่ดี มีความมั่นคงในวัยเกษียณ มีเงินใช้ตลอดชีวิต แสงสว่างของประชาชนที่ประกอบอาชีพอิสระกลุ่มนี้ คือกองทุนการออมแห่งชาติ กอช ที่เข้ามาสร้างโอกาส เห็นอนาคตที่สดใส ทำให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการออมเงิน ถึงแม้ไม่ใช่ข้าราชการ ก็สามารถมีเงินบำนาญไว้ใช้ในวัยเกษียณได้ตลอดชีวิต โดยคุณค่าของการออมเงินนี้ได้ถูกถ่ายทอดไปยังลูกหลาน ให้รู้จักประหยัด เก็บออม เพื่อใช้ชีวิตที่ดีกว่าในวันพรุ่งนี้ และนี่คือทั้งหมดของรายการค่ะที่มุกนำมาฝากคุณผู้ชม เป็นการเดินทางที่สะท้อนให้เห็นถึงชีวิตที่มีความสุขจริงๆของชาวบ้าน รวมไปถึงผู้สูงอายุบนเกาะมะพร้าว เมื่อตัดสินใจออมเงินกับกอช ทำให้มีเงินเก็บ ไม่ลำบากในบั้นปลายชีวิต สามารถดูแลตนเองได้ และที่สำคัญนะคะ เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐ ลดความเหลื่อมล้ำ ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า คุณออม รัฐช่วยออม คุณได้บำนาญ เพื่ออนาคตที่ดีกว่า เพราะกอชคือความหวัง คืออนาคตของชาวบ้านอย่างแท้จริงค่ะ สวัสดีค่ะ